ทักทายสบายดีเมื่อทุกคนเนาะเมื่อน,นี้คอยกบสิไปรัดเสาคอยกบอยู่ป่าเป็นมือที่สามนั้น,น,นทุกคนเดียวเขาไปลุ้นไปน้ำเดียวว่ามันสิได้ี่เลืยไดก้กับไปไปเลยนะบาวานเพิ่งกะออกไปก่อนแล้วเนาะแต่คอยกะไปตำลังย้อนว่าคอยกบหากระตื้นเลยนะทุกคนแต่มันก็ผู้ดีแล้วนะแต่เว็นมันก็ทะลขึ้นนะไป ไม้ลำนี้ก็ถือว่าใหญ่ขนาดทุกคนต้นบกนะไม้บกมันก็มีมะมันอยู่มะมันรดมากกะพกหนู่พกกระแตกระเหาะมันกะมาเก็บกินมะมันนะงูควายก็กินคือเดียวแล้วก็หมูก็เข้าคือกินกินคือเดียวนะทุกคนหมูก็เข้ามากกินคือกันมะมันเนี่ยมะกระบกเนี่ยแต่อันนี้มันอยู่แคมทางมันกะเลยมี มีข้าวมากินนะทุกคนพอดด่านระจัญแล้วเาก็มันมีทางแวะเข้านี้นะทุกคนคือทางที่เขาสิไปัยซ้ามานี้นะ ยังมาไกลยนะทุกคนแต่ก็ยังไม่เจอเปิดเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อไปเลยเนาะ มาไก่แล้วก็คอยก็ยังไม่เจอเหมืเลยนะทุกคนนะมีแต่พวกนกน้อยตอมก็เล่นแบบนี้นะโตมันน้อยคอยก็บไ่ได้ยินนะทุกคนเดี๋ยวเอาลุ้นต่อไปเนาะว่าสิได้หรือไม่ได้ก็ไดนะ้ทางที่คอยไปกับค่อนข้างหกนะทุกคน อยมาหอดแถวนี้กะเสียงซัดมันกะค่อนข้างจะหลายอยู่นะทุกคนนะแต่ได้หรือไม่ได้กะเอามาเบิ่งอีกเธอหนึ่งนะกันยังไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันอยู่สูงเกินนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นมงใหม่เลยนะไป ตอนนี้ค่อยก็ยังบ่ได้เพื่นนะทุกคนนะเนื่องจากบีเห็นโตมันนะทุกคนได้ยินแต่เสียงห้องนะเดี๋ยวหอก็ไปลุ้นต่อว่าสิได้หรือบม่ได้กะว่าเหาก็ยังอยู่ไก่บอนอยู่ตอนนี้เ้ามาไก่อะทุกคนบัดน,นี้ค่อยก็ได้เลาะมันเสือบอด์ในบัดน,นี้เนาะสี หาลัดเสาเลาะมือได้แบบนี้อ่ะคอยกัได้หยากมาเคยย้อดบอดแล้วเนาะสรุปที่ไปเมื่อน,นี้กะมีได้เพื่อนนะทุกคนบาวัดเพื่อนกะมีได้คือเดียวนะบาวัดเพิ่นกนหยางก่อนเลยเจอเดียวอยู่ในทางคันทุกคนอ่ะบัดนี้คอยก็ได้มาฮอดบอดแล้วนะทุกคนมาฮอดบอดแล้วกะสีเฮ็ดกินกินข้าวนะบัดนี้ทุกคน กิดข้าวเส้าแล้วก็สีย้ายบ่อนในน้ำวันนี้นะเพราะว่าเมาื่อคืนนี้เขานอนกะหมดงามมาหลายทุกคนมาฮอดบ่อนกับสีดังไฟนึ่งเขาก่อนนะบันนี้ไฟกะหาฝืนมาดังเสอร์ชื่อนะเพราะว่า ไฟมันมีอยู่แล้วนะน,นะนึ่งเข้าแล้วแล้วก็สีทาเข้าวซุกก่อนเท่าข้าวซุกแล้วก็สีเฮ็ดกิ่นแล้วก็กิ่นข้าวนะข้าวหาก็ได้อายขึ้นแล้วนะซุกแล้วเดียวเจ้น้อยก็ปองแล้วก็ เฮ็ดกินนะบ้านี้นี่นะข้าวข้าก็สซุกแล้วข้า,าก็สร้อยข้าวโหดนี่เลยนะเพราะว่า,าข้าก็ติ๊บข้าเอามาติ๊บเดียวนะขา,าก็ตักสติ๊บนี่แล้วก็ที่เหลือก็สีปลาวายูโหดนี่เลยนะข้าวาก็เดียวก็กระิมาเฮ็ดกินก็นนะเอา,าสีโคกระแตกินนะบ้านี้โคกระแตตัวหนึ่งนะกระแอวะ นักปสิมาค้างมอก่อนเนาะมาควิดเท่ากันย,ยังเป็นโนยเป็นโนยอยู่นะคกเขามีมีนะตามเสื้อฟมอมันก็มีและไปเลยนะมอแกงเขาก็ได้ฟดแล้วนะทุกคนมอมอโคกระเต้เขานะก็ได้ฟดแล้วนะทุกคนเดี๋ยว เอาอีกจัหน้อยก็สิไปกินข้าวได้บ้ดนี้บัดนี้ก็สิมาปุกนะทุกคนปลกไปกินได้บ้ดนี้อหอมขนาดเป็นตแนต่แซ่บวาวคนะรับ mà thủ quân con, gìn khẩu, gìn khẩu sáo, sét với

ให้ด่าจริหลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สีขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนะาะก็ขอขอบใจที่ติดตามเลยครับสม้มกัสำหรับทานใดที่เฮาครับส้มใหม่ก็กดติดตามให้แน่เด้อก็ขอขอบใจทุกคน